สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งห้าสอง อี พี นี้จะเป็น อี พี สี่ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ knitting นะคะ ผสมโครเชต์ข้อมูลใน อี พี สี่ นะ หลังจากที่เราแบ่งครึ่ง แล้วก็ถักลดรักแร้ด้านหน้า ถักลดรักแร้ด้านหลัง ถักสูงขึ้นมาด้านหน้านะคะ หลังจากที่ลดใต้รักแร้เสร็จแล้วถักสูงขึ้น ทั้งหมด สิบเอ็ด เซนนะคะ ส่วนด้านหลังพี่เมย์ถักสูงขึ้นมา สิบแปด เซน เราจะได้หน้าตาเป็นชิ้นงานแบบนี้ เราจะเริ่มลดด้านหลังก่อนเพื่อจะหาแนวของไหล่นะคะ เราก็มาดูว่าจากชิ้นงานของตัวเราเองทั้งหมดน่ะ เราต้องการไหล่ให้มันเหลือกี่ห่วง พี่เมย์ต้องการไหล่ตัวเนี้ยให้มันเหลือข้างละ สามสิบ ห่วงนะคะ สามสิบ ห่วง ถ้าดูขนาด ตรงนี้เรากะเองได้นะคะ ปรับได้ตามต้องการเลย ถ้า สามสิบ ห่วง อันนี้มัน สามสิบสาม นะคะ สามสิบ ห่วงก็จะประมาณ สิบเอ็ด เซน ไหล่นะคะ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เซนค่ะ กำลังสวย สิบเอ็ด เซน พี่เมย์นับแบบนี้ นับจากมุมซ้ายสุดเข้ามา สามสิบ บวกกับสาม นะคะ เป็น สามสิบสาม เราต้องการให้เหลือ สามสิบ แต่เราจะลดคอหลัง สาม แถว นะคะ ฝั่งนี้ สามสิบสาม นับฝั่งนี้เหมือนกัน เข้ามา สามสิบสาม แล้วเราใส่ marker ไว้ นั่นแสดงว่าตรงกลางตรงนี้ตั้งแต่ marker ตัวนี้นะคะ ถึงตัวนี้เราจะต้องปลดห่วง เราจะถักจากขวาไปซ้าย เริ่มที่แถวแรกนะคะ แถวที่หนึ่ง ไม้นิดเราก็ยังเป็นไม้นิดตัวที่ถักพลิกกลับไปมา ตอนที่ลด จะลดเฉพาะด้านที่เป็นด้านถูกนะคะ จุดที่ไม่มีการลดเราก็ถักของเราเหมือนเดิม ตรงนี้เราก็จะเริ่มโดยการที่ถักนิด เราถักนิดไปทั้งหมด สามสิบสาม ตัวนะคะ อันนี้ยังไม่มีการลดไหล่นะ เราจะลดคอก่อน แล้วก็ตรงที่เป็นคอด้านหลังนะคะ ซ้ายขวา เราจะลดข้างละสาม ถ้าเราต้องการให้มัน สูงกว่านี้นะคะ คอ เราก็สามารถเพิ่มได้ เป็นลดห้า ก็ได้นะคะ ลดสอง ลดหนึ่ง ได้หมด แล้วแต่เรา พี่เมย์จะลดสามแถว สามแถว สามคูณสอง ก็เป็นหกนะคะ อันนี้เราก็ถักลายนิดมา ถักลายนิดมาเรื่อยๆ จนมาถึงตรง marker ทั้งหมดตรงนี้จะเป็น สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวข้างหน้าคอหน้าจะลดอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ลดคอหลังก่อน ลดคอหลังเพื่อให้หาไหล่ คอหลังจะลดง่ายกว่าคอหน้า คอหน้ามันจะต้องมีส่วนโค้งนะคะ เทคนิคของการลดคอหน้าก็จะคล้ายๆกับลดรักแร้ คอหลังก็คล้ายกันแต่มันตื้นกว่า เดี๋ยวพอถึงตรง marker เสร็จแล้วเราเลื่อน จุดตั้งแต่ตรง marker เป็นต้นไปเราจะปลดห่วง เราก็ถัก knit สองตัว ยกห่วงใน ข้ามห่วงนอก ถัก knit ก่อน ยกห่วงใน ข้ามห่วงนอก ยกห่วงในนะคะ ข้ามห่วงนอก ปลดห่วงแบบนี้มาจนถึง ห่วงที่อยู่ตรง marker เราปลดห่วงมานะคะ จนมาถึงตรง marker นี่นะมันเหลืออยู่หนึ่งห่วงแบบนี้ เราจะต้องปลดต่อนะคะ ถอด marker ออกมา ปลดห่วงต่อ อันนี้เป็นจำนวนที่ปลดทั้งหมด ต่อไปเราจะลด เวลาเราลดนะคะ มันจะใช้ฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะ ลายที่ใช้ถักก็จะเป็น เค ทู together นะคะ ถ่ายห่วงนี้มา มาไว้ฝั่งซ้ายมือ แล้วนิดสองห่วงนี้พร้อมกัน เป็นการลดครั้งที่หนึ่ง เค ทู together หลังจากนั้นเราก็ถักนิด ถักนิดไปจนถึงห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดแล้ววนกลับ โดยการถักเพอ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีลดแถวที่สอง กับแถวที่สาม เราจะลดเฉพาะด้านถูกด้านนี้เท่านั้นนะคะ ถักไปสุดแถววนกลับด้วยลายเพอ ด้านเพอนะคะ เราถักวนมา จนมาถึงหลักสุดท้าย แล้วตอนที่พลิกกลับ เราก็ถัก เค ทู together รวบสองห่วง มันจะเป็นการลดทั้งหมดสามครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม คอเสื้อด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถักไปจนถึงห่วงสุดท้ายซ้ายมือ แล้วถักวนกลับ เราจะปลดห่วงด้านที่เป็นด้านนิดนะคะ เราจะลดตรงคอตรงนี้ทั้งหมดสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถักลายเพอกลับมา ไหมมันจะมาอยู่ด้านนี้นะ เราตัดไหมแล้วเราก็จะพักห่วง ใช้ไหมต่างสีนะคะ แล้วก็ใช้เข็มปักคอสติชถ่ายห่วงออกมา แทงย้อนแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็มัดเงื่อนตาย พักไว้ก่อน ไหล่จะเหลืออยู่ทั้งหมดสามสิบห่วง เราวนกลับมาดูอีกข้างหนึ่งที่เราพักห่วงไว้แบบนี้ ที่เราเว้นไว้นะคะ แล้วมันยังค้างอยู่ในเคเบิลนะ เคเบิลอันเดิมนี่แหละ ตอนที่เราเริ่มเราเริ่มจากริมนี้นะคะ ถักลายวนมาแล้วเราก็ลด ทีนี้ตอนที่เราต่อ เราจะถักวนกลับ ถ้าเราถักวนกลับเลยนะคะ ลายตัวนี้มันจะเกิน มันจะเกินกับอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต่อไหมเข้าไปตรงด้านริม อย่าต่อด้านนี้นะคะ ให้ต่อด้านริม รูด เรารูดห่วงมา เราจะมาเริ่มตรงที่เป็นรักแร้ เวลาเราต่อห่วงนะ เราก็เหลือปลายไหมกว้าง แล้วเราก็ถักลายนิด เราถักลายนิดไปจนเหลือสองห่วงสุดท้ายซ้ายมือ จุดที่เริ่มต้นตรงนี้ เราก็ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บ เราถักลาย knit นะคะ วนมาจนมาเหลือสองห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด ลายที่เราจะลดก็คือ slip slip นะคะ แล้วเราก็เอาไม้ซ้ายนะ ย้อนสองห่วงที่เราสลิป คืนกลับมา แล้วเราก็ถัก knit ด้วยกัน ลายมันจะเอียงจากซ้ายไปขวา หลังจากนั้นลาย purl ถักวนกลับเหมือนเดิม ถักลาย knit วนมาจนถึงสองห่วงสุดท้าย ลดทั้งหมดสามครั้ง สองห่วงตรงนี้นะคะ เราสลิปก่อน slip slip แล้วเราก็ knit สองห่วงพร้อมกัน เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะคะ พอครบสามครั้งเสร็จแล้วนะ ให้สังเกตไหมมันจะอยู่หันเข้ามาด้านคอ ตรงกับอีกด้านหนึ่งที่เราพักห่วงไว้ เราตัดไหมได้เลย ตัดไหมแล้วเราก็ย้ายห่วง เวลาย้ายเราย้อนทางนี้ก็ได้นะคะ ย้ายฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ เหมือนกัน ย้ายห่วงเข้ามาในไหมต่างสี พี่เมย์ใช้สีดำนะคะ เป็นไหมพรม พอเราลดคอด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักห่วงไว้ หน้าตาคอด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ย้อนกลับมาที่ด้านหน้า ด้านหน้าคอมันจะต่ำกว่าด้านหลังนะ จากจุดที่เราถักมาสูงขึ้นมาจากตรงที่เราเริ่มตรงนี้นะคะ สิบเอ็ดแถว อืม สิบเอ็ดเซน พอได้ สิบเอ็ด เซนเสร็จแล้วนะ เราจะแบ่งครึ่ง จำนวนห่วงทั้งหมดตรงนี้ค่ะ นับได้เท่าไหร่หารสอง แล้วใส่ marker เรามาดูแนวที่เราจะลดคอด้านหน้านะคะ เวลาเราหาตำแหน่งเราหาแบบนี้นะ เรานับจำนวนจากซ้ายสุดนะคะ วนมาตรงกลางให้เราใส่ marker ไว้ ตรงนี้เราจะลดห้านะคะ ถ้าลดห้ากลางของห้าก็คือสาม จากตรงนี้นับมาสองเราใส่ marker นับไปข้างหน้าสองเราใส่ marker จุดตรงนี้จะเป็นห้าห่วง ช่วงแรกที่เราลดเราจะลดฝั่งนี้ก่อนนะคะ ลดห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ลดสามเสร็จแล้วเราถักวน พอวนเสร็จแล้ว เฉพาะด้านที่เป็นด้านนิดเท่านั้นนะคะ ที่เราจะลดต่อ เราก็ลดสาม ลดสอง ลดสอง แล้วที่เหลือก็ปลดหนึ่ง หนึ่งที่ลดตรงนี้ถ้าเป็นการถักเอียงจากขวาไปซ้าย ลายที่เราใช้คือ เค ทู together ฝั่งทางไหน ฝั่งทางนี้นะ เค ทู together ฝั่งทางนี้ที่เป็นลดหนึ่งแบบนี้นะคะ เราใช้ เอส เอส เค แต่ว่าลายที่เป็น ห้า สาม สอง สอง ตรงนี้เราใช้วิธีปลดห่วงค่ะ เรานับจากมุมมา พอมาถึงห่วงที่สามสิบเราใส่ marker มุมด้านซ้ายนับมาสามสิบใส่ marker แล้วเราจะเห็น ห่วงที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดตรงนี้ที่เราจะลดเป็นคอนะคะแล้วจาก จากมุมสุด ลงมาถึงตรงกลาง เป็นห่วงกลางนะคะเป็นห่วงกลางใส่ marker ไว้ เราจะปลดสามห่วง สามห่วงนับห่วงนี้เป็นห่วงแรกหนึ่งสองสามนะคะ ตรงกลางจะเป็นห้า เราลดสามก่อน นี่นะคะห่วงแรกที่จะลดก็คือห่วงที่ติดกับ marker เราถัก knit ก่อน ถัก knit ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง แล้วเราก็ยกห่วงในนะคะข้ามห่วงนอก หนึ่งแล้วนะคะ ถัก knit ยกห่วงในข้ามห่วงนอก สอง ถัก knit ยกห่วงในข้ามห่วงนอกลดสาม พอลดสามเสร็จแล้วถัก knit วน ไปจนถึงซ้ายมือสุด แล้วถัก purl กลับมา จะสาธิตเฉพาะด้านที่เป็นด้านถูกที่มีการลดนะคะ อันนี้เราปลดแล้วนะคะปลดสามแล้ว พอนะคะ จุดที่เราเริ่มตอนแรกเนี่ยมันจะลดสามนะ แล้วตรงนี้ก็สามอันนี้สอง ตอนที่ลดสองเนี่ยค่ะเราจะลดเพิ่มก็ได้พี่เมย์จะลดทั้งหมดสี่ครั้งนะคะที่ลดสองอันนี้ลดครั้งที่หนึ่ง ต่อไปลดสองครั้งที่สอง ก็ทำวิธีเดียวกันปลดห่วง ถักนิดห่วงที่หนึ่ง ถักนิดห่วงที่สอง แล้วยกห่วงในข้ามห่วงนอก ถักอีกห่วงหนึ่ง ยกห่วงในข้ามห่วงนอก จะปลดแบบนี้ค่ะที่เป็นสองห่วงเนี่ยสี่ครั้ง ฝั่งทางด้านซ้ายปลดแบบไหน จดไว้นะคะเพราะอีกฝั่งหนึ่งเราจะต้องปลด เหมือนกันแต่กลับด้าน นะคะโดยการที่ลดสองจำนวนทั้งหมดสี่ครั้งหรือจะมากกว่ากันนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะ หลังจากนั้นนะคะด้านผิด เราจะลดแบบนี้นะ สองห่วงสุดท้าย เราจะถักสองห่วงถักเพอสองห่วงพร้อมกัน แล้วพอพลิกกลับมา ด้านถูก ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เราจะลดโดยการที่ถัก นิดสองห่วง ด้านผิดถักเพอสองห่วงด้านนิดถักนิดสองห่วง ลดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจำนวนห่วงที่อยู่หน้า marker ตรงนี้มันหมด แนวที่ลดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นการลดสอง สอง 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 หลังจากนั้นเราลดโดยการที่ด้านผิดรวบสอง ด้านถูกรวบสอง คอเสื้อฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ หลังจากที่ลดแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ พอเราลดหนึ่งครบจำนวนแล้วนะคะ ที่เหลือก็ถักตรงขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น marker ที่ตรงกับแถวแรกที่เราลดจำนวนแถวทั้งหมดหลังจากลดเสร็จแล้วมันต้องเท่ากับด้านหลังนะคะ เราจะพักงาน เราจะเผื่อไหม ถักเพอนะคะ ย้อนกลับมาแล้วไหมมันจะมาจบตรงด้านที่ข้างในคอ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดสี่ทบนะคะ สาม สี่ สี่ทบแล้วเผื่ออีกนิดนึง แล้วตัดไหมเอาไว้เย็บ เราจะย้ายทั้งหมดออกมาค่ะ หมุนกลับมานะคะ ย้ายกลับมาไว้ในไหมต่างสี แล้วเราก็จะวนกลับไปเพื่อถักคอเสื้ออีกข้างหนึ่ง ตรงนี้จะพักไว้ก่อนนะคะ อี พี ต่อไปพี่เมย์จะมาพาเย็บหัวไหล่ติดกัน ย้ายห่วงออกมาแล้วก็มัดค่ะ มัดเงื่อนตายใช้เข็มปักคอสติชนะคะ ไหมที่จะใช้ในการพักควรจะเป็นไหมสีที่มันแตกต่างจากไหมที่เราถัก พี่เมย์ใช้ไหมพรมนะคะ เป็นเศษไหมพรมนี่เราก็มัดเงื่อนตาย พักห่วงไว้ก่อน ตรงนี้มัดให้แน่นเลย เราก็จะวนกลับมาเพื่อถักอีกหนึ่งข้าง หน้าตาของข้างนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่เราเริ่ม เราเริ่มณจุดนี้ที่เริ่มลดสาม ต่อไปฝั่งนี้มันจะลดสอง ทีนี้ถ้ามันจะลดสอง มันลดฝั่งด้าน ด้านที่เป็นด้านนิดไม่ได้ ลดสอง เราต่อไหมนะคะ เราจะลดด้านผิด ปลดห่วงสองห่วงด้านเพอ ต่อไหมเข้าไปค่ะเอานิ้วโป้งกดไว้ เราถักเพอห่วงแรกก่อน แล้วเราก็ถักเพอห่วงที่สอง เอาห่วงในข้ามห่วงนอก ปัดขึ้นมา ถักเพอ ห่วงในข้ามห่วงนอก แล้วเราก็ถักเพอไปจนห่วงสุดท้าย ตรงนี้จะเป็นการปลดห่วง ที่มันเอาไปรวมกับฝั่งด้านนี้นะคะ คอด้านหน้านะคะ ฝั่งขวามือ เวลาเราลดเนี่ย เราจะลดด้าน ด้านที่เป็นด้านผิด ด้านเพอนะคะ เราจะปลดห่วง เหมือนกับตอนที่เราปลดอันแรก อันนี้ปลดสองนะ สาม สอง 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 ปลดสองอีกครั้งหนึ่ง เวลาเราปลดด้านเพอ เราก็ถักเพอก่อน เพอตัวที่หนึ่ง เพอตัวที่สอง ปัดไหมไปด้านหน้า ยกห่วงใน ข้ามห่วงนอก ปลดสองห่วงนะคะ ถักเพอ ปัดไป แบบนี้ พอปลดครบแล้วเสร็จ แถวต่อไปมันจะเป็นการปลดทั้งด้านถูกด้านผิด เดี๋ยวมาดูวิธีนะคะ อันนี้เป็นด้านเพอ ตอนนี้เราปลดที่เป็นปลดสองครบแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีปลดหนึ่งนะคะ เราจะปลดทั้งด้านที่เป็นด้านถูกแล้วก็ด้านผิด ด้านถูกเวลาปิด ตัวนี้นะ ลายที่เราจะใช้ในการถัก เราจะใช้ ลายที่ใช้นะคะ จะเป็นการรวบสอง แบบนี้ ลายมันจะเอียงจากซ้ายไปขวา แล้วเราก็หมุนกลับ พอเราหมุนกลับ เราก็จะรวบสองห่วงนี้เหมือนกัน ถักเหมือนกับอีกข้างหนึ่งที่เราเพิ่งถักเสร็จไป มันจะลดจากสองเหลือหนึ่ง แล้วเราก็ถักเพอ ปลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจำนวนห่วงตรงเนี้ย ถึงหน้า marker ตรงเนี้ยมันหมดไป ถ้าไหมมันแตกนะคะ เราต้องถอยกลับ ฝั่งทางด้านซ้ายลดจำนวนเท่าไหร่ ฝั่งทางด้านขวาจะต้องลดแถวจำนวนเท่ากัน แล้วก็ความสูงนะคะ ของชิ้นงาน มันจะต้องสูงเท่ากับด้านหลัง จำนวนห่วงเหลือเท่ากันคือ สามสิบ อันนี้เป็นการลดหนึ่ง หลังจากที่ลดคอเสื้อครบจำนวนแล้วนะคะจำนวนห่วงข้างบนเนี่ยจะเหลืออยู่สามสิบ แล้วถ้าความสูงมันยังได้ไม่เท่ากับด้านหลังนะเราก็ถักตรงขึ้นมา ด้านซ้ายถักแบบไหนด้านขวาจะถักเหมือนกันตอนนี้คอเสื้อเราถักเสร็จแล้ว ลักษณะคอเสื้อด้านหน้าออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ มันจะโค้ง แล้วก็ถ้าเป็นคอเสื้อด้านหลังมันก็จะสูงขึ้นมา อี พี ต่อไปเราจะมาเชื่อมต่อหัวไหล่ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะพี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ข้อมูลจะอยู่ที่เว็บไซต์นะ คุณสามารถตามไปดูได้ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ